จำหน่าย ไอ ดี FIFA Online สาม ราคาถูกคุ้มราคา ไอ ดี สะอาดปลอดภัย พร้อมส่งถึงมือท่านในทันใด สะดวกรวดเร็วทันใจ ต้องที่นี่เลย เอส เค Shop กดไปที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ หากกำลังมองหาโค้ดปืน Point Blank สวยๆ ราคาถูก ต้อง เอส เค Shop จำหน่ายโค้ดปืน อาวุธ พร้อมอุปกรณ์สวมใส่สุดเจ๋ง ที่นี่เลย เอส เค Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีครับ พบกับกับผม เคซิง Channel และเกม FIFA Online สาม ในรายการ FIFA เตะพ่อครับผมสำหรับวันนี้นะครับ มาเราจะมาตีบวกสังเวยนักเตะกันเหมือนเคยครับ แต่ว่ายังไม่หมดนะ นี่นี่ข้างบนเลยครับผมอ่าแพ็ค แอล พี Royal Player นะครับผมอ่า ไอ ดี นี้จากน้องคิวนะครับผมคิวซ่าบานาบี้นะครับ เป็นยังไงไปดูกันเลยครับผม โอเคครับผมก็น้องคิวเปิดไปก่อนแล้วนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นอ่าการ์ด top สองร้อยนะครับผม แอล พี top สองร้อย ที่น้องเขาเปิดไปเหลือให้ผมใบหนึ่งนะมาลุ้นเปิดนะครับผมมาจัดกันเลยดีกว่าครับผมลุยกันเลยดีกว่านะ ราคาน่าจะล่วงไปเยอะนะครับผมเพราะว่าตั้งแต่มีแพ็คมานี่ราคาเปลี่ยนแปลงไวมากนะครับผมมาจัดกันเลยครับ top สองร้อยนะ ถ้าจะลุ้นก็ถ้าจะยาก <laughs> มาลุยกันเลยครับผมฮึบฮึบสิบห้าล้านออกเลตเซมเบอเรนครับผมแม่อาร์เซนอลก็เพิ่งแพ้ไปนะ <laughs> แม่เห็นแล้วเครียดครับผม top ร้อยครับผม top ร้อยนะอ่าสองใบนะ ในแพ็คก็จะมีสองใบใบแรกจัดกันไปเลยดีกว่าฮึบฮึบร้อยล้าน โอ้ลูนี่ครับผมเวนรูนี่นะครับ ก็หนึ่งร้อยห้าล้านหน้าลูนี่ปีนี้เก่งนะครับผมเออเทียบกับอ่าเวอร์เบสได้เลย มาใบต่อไปเลยครับผมรู้สึกว่าคุ้มหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ลองเลยดีกว่าฮึบอึ๊บอึ๊บร้อยเจ็ดสิบเอ็ดล้าน โอ้สองตัวนี้เล่นไปแล้วครับสองร้อยเจ็ดสิบล้านคุ้มกับแพ็คหรือเปล่าแพ็คเท่าไหร่วะสามร้อยแปดสิบบาทหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจนะครับเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ดูราคานะครับผมมา top ห้าสิบกันมั่งนะครับผมดูจากหลายๆที่แล้วนะครับ top ห้าสิบมันจะเจ๊งบ่อยมากนะครับผม top สองร้อย top ร้อยได้ตัวดีก็งงเหมือนกันนะแล้วมันจะมี top ไปทำไม <laughs> มาใบแรกเลย อุ้ย ร้อยสี่สิบเก้าอินเนสตาครับผม อ๋อแสงม่วงมาสามแสงแล้ว มาใบสุดท้ายขอให้น้องโชคดีครับผม ฮึบฮึบ ยี่สิบเก้าล้าน แมเตอร์เซคเกอร์ครับก็เจ๊งไปนะ แต่ว่าอ่า ไม่มี top five มาเลยนะครับผมเต็มที่ก็ฟรานเชสโกตัตตินะครับ ครับผมก็หลังจากที่เปิดไปนะ ไม่รวมกับการ์ดที่น้องเขาเปิดไปแล้วนะครับ top สองร้อยที่เปิดไปแล้ว เฉพาะที่ผมเปิดให้เห็นนะครับผมประมาณ สี่ร้อยหกสิบห้า ล้านนะครับผมเออก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าเทียบกับราคานะครับผม สามร้อยแปดสิบ บาทนะอ่าเขาเปิดอ่า top สองร้อยไปสองใบนะครับผมก็ได้มา สี่ร้อย กว่าล้านแล้วก็ถือว่าเกินคุ้มแล้วนะครับผมแพ็คนี้โอเคแล้วคุ้มแล้วนะครับผมโอเคครับผมหลังจากที่เราเปิดแพ็คสุดคุ้มไปนะครับผมก็นี่เลยครับผมจัดแสงม่วงกันหน่อยนะ ไอ ดี นี้นะครับของคุณชายอ้อนะครับผมอ่าเขาส่งเข้ามานะเป็นโรลองกัสเซลนี่นะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ล้านนะครับขึ้นบวกหกนะครับผมโอ้มาลุยแสงม่วงกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราไปพูดถึงกติกากันก่อนนะครับผมบวกห้าราคา สามสิบ ล้านขึ้นไปนะครับผมส่งเข้ามาได้เลยทาง Inbox Fanpage Facebook ลิงก์อยู่ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับผมมาจัดกันเลยครับเขาบอกว่าให้ล่อโซเกติสก่อนนะครับผมเรียบร้อยครับผมโซเกติสก็กู้แหกไปเรียบร้อยนะครับมาจัดโรลองกัสเซียนี่กันเลยนะครับแต้มไม่มีครับผมชนกี่ทีก็ตามสบายนะครับมาบวกหกร้อยยี่สิบสี่ล้านครับผมเราต้องมีแสงม่วงมาให้ดูกันแล้วนะครับมาลุยกันเลยลุยกันเลยดีกว่ามาร้อยล้านร้อยล้านก็เสียนี่ก็เสียนี่ Yes ตัวแรกมาแล้วครับผมโอ้โหวันนี้นี่ถึงว่าแล้วมือกูเป็นไรวะเนี่ยมาครับผมอ่าแสงม่วงผ่านไปแล้วนะมาแสงทองกันมั่งนะครับผมอ่าเดี๋ยวมันจะติดติดต่อกันเกินไปนะครับผม ไอ ดี นี้ครับของน้องดำร้ายนะครับผมส่งเข้ามาให้พาทริกเอฟรานะครับผมอ่าปีศูนย์แปดแดงกับอ่าเยนส์เลมันนะครับศูนย์หก ยู นะลุยกันเลยดีกว่าครับผมอ่าเรียงจากตัวถูกไปเลยดีกว่านะครับแต้มคาดว่าจะไม่พอหรอก <laughs> มาเจนส์เลมันเลมันห้าสิบล้านแสงทองแจ่มๆวะมามามาเลยมาเลยมาเลยครั้งที่หนึ่งมาเลยมาเลยโอ้โอ้เจ๊งไปแล้วครับผมโอ้โหก็แสงทองเสือกเจ๊งนะครับผมสงสัยวันนี้จะติดหรูนะครับผม <laughs> เน้นแสงม่วง ก็ได้บวกสองขึ้นไปนะครับผม มาครับผมตัวต่อไปแพทริกเอฟรานะครับผม ขอให้มันมาหน่อยนะ <laughs> น้องเขาส่งมานี่แหกไปแล้วหนึ่งตัวนะ เออเหลือความหวังให้กูมั่งนะ <laughs> แพทริกเอฟราแปดสิบห้าล้านครับผม แต้มไม่มีนะดวงล้วนๆนะครับผม จัดไปเลยดีกว่ามา เอฟราแปดสิบห้าล้านอ๋อ มาหน่อย <laughs> มา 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 มาแปดสิบห้าล้านแปดสิบห้าล้านมาแล้ว โอ้ โอ้ย แสงทองก็มาครับผมโอ้แสงทองแสงแสงทองนะแสงทอง <laughs> ดีใจด้วยครับผมอย่างน้อยมันก็มาตัวหนึ่งนะครับผม ไอ ดี ต่อไปนะครับเป็นของน้องซีนะครับผมส่งเข้ามาเป็นบวกแปดกรอบทองนะครับผมแต่เสียดายที่เป็นแสงสีเขียวนะครับอ่าแต่ตามกติกาแล้วนะครับผมกรอบทองขึ้นไปผมไม่เน้นราคาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันติดยากมากนะครับผมก็ใช้วิธีไหนตามตามวิธีพี่เลยครับผมโอ้เขามีบวกหกสองตัวเลยนะครับผมคือประมาณว่าถ้าผมตีตัวนี้แหกเสร็จเขาก็ใช้บวกหกว่างั้น <laughs> มาลุยกันเลยดีกว่าครับผมใช้แต้มไปเลยนะครับมา หกล้านนะครับผมนอยเออร์ขึ้นบวกแปดเลยนะเว้ยเจ็ดบวกหกดูซิว่าเปอร์เซ็นต์มันจะเยอะขนาดไหนนะครับ ก็ใช้แต้มแล้วนะแถมไม่พอนะครับยังเป็นเจ็ดบวกหกด้วยมัน มันต้องติดแล้วนะอย่างนี้มันต้องติดแล้วนะแปดล้าน มา ลุยเลยดีกว่า มา มาบวกแปดบวกแปดบวกแปดโอ้ โอ้ โอ้ เริ่มเจ๊งแล้วครับผมอ่าเริ่มมีความเจ๊งอยู่ในตัว <laughs> เมื่อกี้ยังมีแสงอยู่เลยโอ้โหได้บวกสองนะครับผมเสียใจด้วยนะครับมาครับผมกรอบทองตัวต่อไปนะครับผม ไอดีนี้จากน้องจะรักเพียงเธอคนเดียวนะครับส่งเข้ามาเจ็ดบวกหนึ่งอีกแล้วนะครับ โอ้โห มันชื่ออะไรวะเนี่ย เออไม่อ่านแล้วกันนะครับผมเป็นเจ็ดบวกหนึ่ง หกจุดหกล้านนะครับผมน้องเขาส่งมาตัวนี้ส่งรามิเรสนะครับเข้ามาหกสิบเจ็ดล้านนะครับ limited ด้วยนะตัวนี้ยังเป็นปีสองพันสิบห้าอยู่เลยนะครับผมมาล่อกันก่อนนะครับผมจอห์นโอบิมิเกลโอเคครับผมก็ผ่านไปเรียบร้อยนะกู้ได้บวกศูนย์ด้วยนะครับผมตัวล่อนะตัวล่อ มาจัดบวกแปดกันก่อนนะครับน้องเขาขออ่าจัดบวกแปดก่อนนะใช้แต้มเลยพี่เจ็ดบวกหนึ่งใจใจไปเลยนะครับชนขอชนสิบครั้งขึ้นแล้วกันนะครับผมโอเคเขาบอกมาอย่างนี้นะสิบเอ็ดครั้งแล้วกันนะครับนับกันเลยมาหนึ่งครั้งผ่านไปครับผม ครั้งที่สองครับนะขอให้มาครั้งที่สามบวกแปดยังไม่ติดเลยนะรอบนี้นะครั้งที่สี่ครับผมครั้งที่ห้า ต่อไปครั้งต่อไปครั้งที่หกครับผมครั้งที่เจ็ดโอ้นานเลยวะครั้งที่แปดครับครั้งที่เก้า ครั้งที่สิบแล้วครับมาอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สิบเอ็ดครับผมมา บวกแปดไว้ มา มามามา โอ้ ถึงมันไม่แพงแต่มันก็กรอบทองไว้โอ้โห เฮ้ย โอเคนะครับผมอ่ารามิเลสนะครับ สิบครั้งขึ้นไปเหมือนกันนะชนกันคราวนี้ไม่มีแต้มนะครับสี่บวกสามเน้นๆนะครับมาลุยกันเลยนะครับ รามิเลสตัว limited ด้วยมาเอาไปขายต่ำนอกเลยนะไหม <laughs> มานับกันเลยครั้งที่สองแล้วครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า ครั้งที่หกครับผม เจ็ดแล้วครั้งที่แปดโอ้โหไม่โคตรนานเลยอะครั้งที่เก้า ครั้งที่สิบผม อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งมา มาเลย มาเลยมาเลยพี่แสงพี่แสง โอ้ เจ๊งครับผม โอ้โห โอ้ กูได้บวกหนึ่งนะครับตัว limited <laughs> ไม่มีให้ตีอีกแล้วมั้งเนี่ย <laughs> มาครับผม ไอ ดี สุดท้ายนะครับผมยังไม่จบยังอยู่กับบวกแปดเหมือนเดิมนะครับผมกรอบทองเน้นๆนะ จัดกันเลยดีกว่านะครับ ไอ ดี นี้ของน้องแจ๊บนะครับส่งเข้ามานะครับทอมสันนะครับเจ็ดบวกสองเลยนะเออบวกแปด สองร้อยสิบเจ็ดล้านนะครับผมเรียกได้ว่าแสงม่วงกันเลยทีเดียวนะครับผมน้องเขาบอกว่าน้องเขาตีไปรอบนึงแล้วนะครับผมแหกครับ <laughs> ตีเขาเขาตีบวกเก้านะแหกแต่ว่าเขากู้คืนได้บวกเจ็ดนะครับผมเออมึงบวกแปดไม่พอใจหรือเปล่าวะ <laughs> ยัดบวกเก้าเข้าไปอีกนะครับมา ลุยกันเลยดีกว่าครับผมเขาบอกว่าชนกี่ทีแล้วแต่พี่เลยครับผมแต้มผมไม่มีอยู่แล้วนะ <laughs> มาเพียวๆไม่ต้องใช้แต้มไม่ต้องใช้ตัวล่อนะส่งสูตรไม่ต้องมีครับผม มาอเล็กทอมสันตัวนี้วิ่งเร็วมากนะครับผมเออถ้าตีติดนี่ stat เหลืองแน่นอนครับ speed ต้น มา มาสองร้อยล้านมาบวกแปดมึงมึงเจอกูหน่อยมาบวกแปดมึงบวกแปดมึง อ่ะมาบวกแปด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  โอ้ โอ้ มันยากไปหน่อยนะครับผม โอ้โห กู้คืนกันหน่อยนะครับ โอ้โห โอ้แม่เจ้า แต้มไม่พอแล้วแม่เจ้า เสียใจด้วยครับผมน้องแจ๊บนะครับ เจ๊งไปเขากู้คืนมารอบหนึ่งแล้วนะครับผม ครับผมก็สำหรับท่านไหนที่ชอบใจถูกใจนะครับผม อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้กับผม เคียซิง Channel เกม FIFA Online สาม รายการ ฟีฟ่าเต็มข้อ ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ